วัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโนอยู่ที่ตำบลลุ่มสุ่ม
ตั้ง
อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีค่ะหลายคนอาจจะเคยรู้จักสถานที่แห่งนี้มาก่อน
ค่ะ
ซึ่งเคยโด่งดังเพราะเสือ แต่นั่นเป็นอดีตไปแล้วค่ะ ปัจจุบันไม่มีเสือและทำให้ใครหลาย ๆ คนเข้าใจว่าไม่มีอะไรในสถานที่แห่งนี้แล้ว แต่ในความจริงนั้นภายในวัดยังมีสัตว์อีกจำนวนมากเช่น
แต่ เช่น
กวาง หมูป่า งัว ควาย อีกหลายร้อยตัวในสภาพผอมโซ
อยู่
อาหารไม่เพียงพอต่อความต้องการ
สัตว์
ต่างๆ หลายร้อยตัวมองมาด้วยสายตาแห่งการรอคอยด้วยความหวังพวกเขาต่างเดินเข้ามาใกล้ๆ
พวก
เรียบร้อยไม่แย่งอาหารกัน ไม่กัดกัน และไม่ทำให้เรากลัวเลยค่ะที่นี่ค่อนข้างน่ารัก
ค่ะ
และสามารถให้อาหารได้อย่างใกล้ชิดเนื่องจากสถานที่นี้มีสัตว์ป่าอยู่เป็นจำนวนมาก
และชิด
แนะนำว่าไม่ควรลงจากรถนะคะรถที่ขับเข้าไปควรเป็นรถยนต์
และ
รถตู้ หรือรถที่สามารถนั่งโดยสารได้ภายในตัวรถเท่านั้นค่ะแนะนำรถจักรยานยนต์
ไม่แนะ
รถกระบะที่มีคนนั่งหรือมีของวางที่ท้ายกระบะเข้าไปเนื่องจากด้วยสัญชาตญาณการเป็นสัตว์ป่าและด้วยความหิวอาจทำลายข้าวของหรือทรัพย์สินเสียหายได้ค่ะใครมีโอกาสได้ผ่านไปที่จังหวัดกาญจนบุรีสามารถแวะเข้าไปที่วัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโนได้นะคะจากสัตว์ที่นี่ยังต้องการอาหารเป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ สาม เนื่อง
ซึ่งนอกจากจะได้สนุกกับการให้อาหารสัตว์แล้วยังได้ทำบุญทำทานอีกด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ค่ะ ยัง ค่ะ
สวัสดีค่ะ